ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ โดยสนามแข่งขันในวันนี้นะครับอยู่
เป็นฝั่งเจ้าบ้านได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะ ผู้สิน แล้วสายภาพตัดมาเอาทางขวาแล้วปาตรงนี้ได้ยิงเรียบร้อยครับโอ้ อัสสัมชัญยูไนเต็ดขึ้นนำครับ1-0ครับโอ้โหตัดมาแป๊บเดียว ขวาเหมือนข้างหลังของชัยนาทยูไนเต็ดจะไปเสียสมาธิครับแล้วคนยิงเป็นนี่ครับ กิต ภักครับ กิตภักแสงสวัสดิ์ครับหมายเลข13ครับ1-0ครับอัสสัมชัญยูไนเต็ดขึ้นนำแล้วครับในนาทีที่ ตัวกิตินครับ วิมิสุกลับขาโอ้แล้วผ่านกิตินมาได้ตัวสองเลือกออกแล้วโอ้โหได้ช้าจ่อๆเลยครับธนดลครับ ตีเสมอครับ1-1ครับชัยนาทยูไนเต็ดครับ นาทีที่31ครับ หมายเลข55แล้วโดนโอ้โหอันตรายจริงครับทางด้านชิมิสุครับ คัตสึฮิเดะชิมิสุปาดมาแล้วธนดลจันทร์สว่างยิงเข้าไปครับ โอ้โหอันตรายเลยครับ ยังอยู่กันที่1-1ครับ ได้อยู่โยกเข้าข้างในแล้วให้มากิตภักได้ด้วยซ้ายกิตภักยิงแล้วโอ้ เรียบร้อยครับ2-1ครับแล้วคนเดิมด้วยครับกิตภักครับ โอ้โหแล้วลูกนี้ต้องชมตั้งแต่จังหวะของวิภูครับที่ให้มาลูกนี้ครับ โอ้โห สุดสวยเลยครับลูกนี้ เหลือหักมาตรงนี้ อ้าวผู้ตัดสิน ให้เป็น จุดโทษครับบอกว่าเป็นแฮนด์บอลครับ โอ้ แต่ฟ้องว่าแขนมันแนบลำตัวอยู่ครับแต่ว่าผู้ตัดสิน ครับจุดโทษครับลูกนี้ แล้วตีเสมอจนได้ครับ2-2ครับสับหลอกที่ลงใหม่จากนั้นไปใน9ครับยิงตีเสมอให้ ดันลายกำแพงสูงครับตรงนี้ วัชรินปั่นเข้ามือแล้วครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ เสมอกันไป2-2ครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมเกมในวันนี้ครับแล้วขอขอบคุณ